สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำวุ้นปีโป้กันอีกแล้วนะคะ สูตรก็ เหมือนเดิมกับคราวที่แล้วเลยนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้พิมพ์แบบกลมเพื่อจะทำเป็นวุ้นลูกแก้วนะคะ พิมพ์ตัวนี้จะมีเป็น2ชิ้นนะคะ ชุดหนึ่ง ชิ้นด้านล่างจะเป็นพิมพ์ เป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านบนจะมีรูนะคะ ก็เริ่มจากวุ้นนี่คือต้มแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้สัก10นาทีนะคะ ให้ เย็นตัวนิดนึง แล้วก็เทวุ้นลงไปในหลุมนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะใส่ปีโป้ลงไปด้วยนะคะ ซึ่ง สามารถใช้อย่างอื่น อย่างเช่นพวกผลไม้เป็นชิ้นๆก็ สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ ถ้าใช้ปีโป้ก็ใส่ลงไปเลย ตัดชิ้นปีโป้เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องเล็กมาก พอเราใส่ปีโป้จนครบแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำวุ้นลงไปอีก มีฟองอย่างนี้เราก็เอาฟองออกก่อนนะ เทน้ำวุ้นลงไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของขอบอะค่ะ ขอบตรงเนี้ย เทลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ต้องถึงครึ่งมากก็ได้ เกือบครึ่ง แล้วก็ใช้ตัวด้านบนปิดค่ะ ตอนปิดจะมีน้ำวุ้นล้นออกมาทางรูนะคะ ถ้าเราปิดพอดีคือมันจะมีรู มีน้ำล้นออกมา พันก็แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราก็หา ของหนักๆมาวางทับไว้ จะได้ ติดกันสนิทนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ มีวิธีสังเกตก็คือจับด้านล่างนะคะ ถ้ายังอุ่นๆอยู่นี่คือยังใช้ไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แกะ มันก็จะเป็นวุ้นออกมากลมๆอย่างนี้ วิธีการคือเขี่ย ออกมาเลยค่ะ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะคะ ตรงขอบขอบมันจะมีส่วนที่เกินนะคะ แล้วก็เขี่ยออกนะคะ เพื่อให้จะได้เป็นลูกกลมๆสวยๆ แค่นี้ค่ะ วิธีการทำ ขอบคุณค่ะ